ครับวันนี้เรามาอธิบายหน้าชิ้นงานที่จะใช้เครื่องขัดแห้งนะครับ อันนี้เป็นแลคเกอร์พ่นเมื่อวานนี้ การทำงานต้องทำยังไงบ้าง
ใช่ครับ หนึ่งเราต้องมาเช็คพื้นผิวนะครับ
เช็คพื้นผิวก่อน
ครับถ้าอันนี้เขาพ่นมาสวยแล้วนะครับถ้าเป็นเป็นหนังไก่เป็นผิวหยาบเป็นเป็นผิวส้มนะครับเราต้องใช้เบอร์พันสองลงก่อน
ถ้าส้มมากให้ใช้พันสอง
ใช่ครับ
ถ้าเรียบอยู่แล้วเนี่ยพันห้าก็ได้
ใช้เบอร์พันห้าถึงสองพันก็ได้
แล้วก่อนทำงานเนี่ยหน้าชิ้นงานต้องทำความสะอาดยังไงบ้าง
ต้องสะอาดนะครับก็คือถ้าเป็นแลกเกอร์ใหม่ต้องมีผ้าสะอาดมาเช็ดนะครับ
ผ้าสะอาดเช็ดก็พอ
ต้องไม่ไม่ไม่มีคราบไขมันนะครับผม
อ่าถ้าเป็นแลคเกอร์เก่าหรือชิ้นงานพ่นแลคเกอร์ทิ้งไว้นานแล้วต้องทำยังไง
ที่ผ่านการเคลือบมาแล้วต้องใช้น้ำยาเช็ดคราบเช็ดก่อนครับ
ต้องใช้ เจ็ดเจ็ดศูนย์น้ำยาเช็ดคราบเพื่อ
ใช่ครับต้องไม่มีคราบไขมันนะครับ
ล้างคราบไขมัน
แต่ถ้าถ้ามันมีคราบไขมันเนี่ยมันจะติดนะครับ
ก็จะติดไปที่ชิ้นงาน
ครับ
อันนี้ก่อนขัดเบอร์พันสองเนี่ยก็ต้องดูการใส่กระดาษทราย
ใช่ ใช่ครับต้องให้ตรงรูนะครับถ้าไม่ตรงรูจะมีหนามเตยโผล่ออกมาจะทำให้สีเป็นรอยได้นะครับผม
ต้องระวังหนามเตยที่โผล่ออกมาด้วยการใช้
ครับ
อันนี้เราใช้เบอร์พันสอง
ใช่ครับ
เพื่อจะขัดไปที่
ตัดเม็ดฝุ่นครับ นี่ครับพวกเม็ดฝุ่นพวกนี้ บางครั้งมันจะไม่ลงนะครับ
อันนี้คือเม็ดฝุ่น
เราไม่ต้องเสียเวลาไปไม้ฝนอีกแล้วเราเอาพันสองตัดได้เลย
อ่ะลองตัดเม็ดฝุ่นดู
ครับ นี่ครับถ้ามันมีอยู่แบบนี้นะครับอันนี้เป็นหลุมแล้วนะครับเนี่ยเม็ดฝุ่นหายแล้วนะครับ
อืม อืม
เราปั่นแค่นี้พอแล้วค่อยตามด้วยพันห้านะครับ
อันนี้คือปั่นพันสองเพื่อตัดเม็ดฝุ่น
พัน ตัดหัวเม็ดฝุ่นนะครับ
ถ้ามีก็ใช้ใช้ตัวนี้
ครับ ครับแต่เวลาปั่นต้องมีผ้าสะอาดเช็ดทุกครั้งนะครับ
ขอดูหน่อยติดไหม
นี่ครับ
โอเคไหนลองปั่นให้ดูอีกทีนึงเวลาเราปั่นพันสอง
ใช้หน้าตรงๆนะครับตรงๆนะครับ
แล้วก็เช็ด
แล้วก็เช็ดนะครับแล้วก็เช็ดตรงนี้นะครับ
แล้วก็เช็ด โอเคต้องเช็ดที่หน้ากระดาษทรายฟิล์มทุกครั้งที่ใช้โอเค
นี่ครับ ใช่ครับ